สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel ของ Khaimookmellow นะคะ วันนี้นะคะไข่มุกก็กลับมากับบรรยากาศสบายๆนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการนอนนะคะ ถ้าได้เคยดูคลิปที่เราพูดถึงตอนที่เราเป็นโควิดไปเนาะ อันนั้นเนี่ยเราก็จะเล่าว่าเราอะมีปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดจากการเป็นโควิด ก็คืออาการนอนไม่หลับ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงอาการนอนไม่หลับของเราเนาะ แล้วก็เรามีวิธียังไงที่สามารถทำให้การนอนของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะโอเคทุกคนก็อย่างที่บอกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพบเจอกับปัญหาการนอนไม่หลับนะคะ หลับยากแล้วก็มีอาการแบบสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนด้วยนะ คือมันรู้สึกว่ามันนอนไม่เต็มอิ่มนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ไปค้นพบนะคะ หลายๆอย่างที่จะช่วยให้เราอะสามารถหลับสบายขึ้นนะคะ เราขอแบ่งเป็นในหมวดของพวกปัจจัยภายในนะคะ พวกจิตใจของเราเนี่ยพยายามอย่าคิดมากเวลาก่อนจะนอนเนาะ แนะนำให้สวดมนต์นะคะ แล้วก็แบบทำสมาธินะ มันทำให้เราหลับง่ายขึ้นนะคะ เวลาที่เราแบบจิตใจสงบเนาะ ส่วนปัจจัยภายนอกเนี่ยก็ต้องบอกว่าบรรยากาศในการนอนเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ เราพยายามสร้างบรรยากาศให้มันน่านอนมากที่สุด ไฟ warm light อะไรอย่างเงี้ย มันจะช่วยทำให้เราอะง่วงได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วอีกหนึ่ง item สำคัญนะคะ ที่ไข่มุกจะมารีวิววันนี้ก็คือหมอนนั่นเองค่ะ ทุกคนคะ คือหมอนเนี่ยมันเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราอะหลับง่ายขึ้นจริงๆนะคะ หลังจากที่เราอะพิสูจน์มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะไข่มุกก็จะมารีวิว
หมอนโคซี่จากแบรนด์ Chowa
ต้องบอกเลยว่าเราได้ไปอ่านพวกประวัติคร่าวๆของเขามาแล้วนะ คือแบบเราชอบแนวคิดเขาตรงที่แบบว่าพยายามที่จะทำให้การนอนเนี่ยมันเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของทุกคน เพราะว่าการที่เรานอนเต็มอิ่มเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการพักผ่อนการนอนนะคะ เขาก็คิดค้นพวกผลิตภัณฑ์ที่มันช่วยทำให้เราเนี่ยนอนได้ดีขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่ไข่มุกได้ลองนะคะ ก็คือหมอนโคซี่พิลโล่ตัวนี้นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไป unbox กันนะคะว่าข้างในกล่องเนี่ยจะมีอะไรมาบ้างนะคะ ตัวกล่องนะคะก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นสีน้ำเงิน เออมีเป็นรูปดาวพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมาะกับการนอนมากเลยนะคะ แล้วก็มี
Hyper Memory Foam
ที่เป็นแบบ refill นะคะ ให้เราสามารถเพิ่มความสูงหรือว่าลดความสูงของหมอนได้เนาะ แล้วก็จะเจอเป็นถุงซิปล็อกนะคะ นี้เอาไว้ให้ใส่พวก Memory Foam ที่เราอยากจะปรับระดับ
แล้วก็มีคู่มือกับคำแนะนำสั้นๆมาให้ในกล่องด้วยนะคะ
แกะออกมานะคะก็จะเจอหมอนนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะห่อพลาสติกซีลสูญญากาศเอาไว้นะคะ เราก็จะค่อยๆแกะแบบเบามือนะคะ ทุกคนต้องระวังนะคะ อย่าไปตัดให้โดนหมอนนะ พอเราตัดออกมานะคะ ตัวหมอนเนี่ยก็จะ ฟูขึ้นมาอย่างที่เห็นเลย คือแบบมันนุ่มมากทุกคน ตอนที่เห็นคือรู้สึกฟินมากๆเลยนะคะ เหมือนแบบถือก้อนเมฆอะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเซตนะคะที่จะได้รับไปทั้งหมด
ปลอกหมอนของเขานะคะ เป็นปลอกหมอนที่ใช้คุณสมบัติ AirTech นะคะ เขาจะช่วยทำให้การนอนของเราเนี่ยได้สัมผัสที่เย็นระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อผ้าเนี่ยนุ่มมากอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ส่วนด้านในนะคะจะเป็นปลอกหุ้ม Air Mesh นะคะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นโพลีเอสเตอร์แบบบางเบานะคะ มันจะช่วยทำให้รูปทรงของหมอนเนี่ยอยู่อย่างที่ต้องการนะคะ และข้างในนะคะเป็นไส้ที่ผลิตจาก Hyper Memory Foam นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นโฟมไฟเบอร์เกรดพรีเมียมนะคะ ที่มีการคืนตัวได้ดีนะ สัมผัสจะนุ่มมากๆนะคะ แล้วก็ไม่เก็บความร้อนนะคะ ตรงแถบสีเทาวันนี้นะคะ เขาเรียกว่าแถบ gusset นะคะ เป็นแถบตะข่ายของหมอนที่จะช่วยทำให้หมอนของเราเนี่ยอยู่ทรงมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะให้ดูความนุ่มความคืนตัวของตัว Hyper Memory Foam นะคะ คือจะบอกว่ามันฟินมากอยากให้ทุกคนได้ลองจับนะคะ บอกไม่ถูกมันเหมือนปุยเมฆเลยอะทุกคน
ตัวหมอนเนี่ยเขารับแรงกดทับได้ดีนะคะ จะเห็นว่าพอเรากดลงไปเนี่ยเขาจะมีความยืดหยุ่นนะ ซึ่งเวลาที่เรานอนลงไปนะคะ ก็จะรองรับต้นคอแล้วก็ศีรษะของเราได้ดีด้วย ไม่ว่าจะชอบนอนตะแคง นอนหงายหรือว่านอนคว่ำ ตัวหมอนเนี่ยก็จะได้ความหนาแน่นที่พอดี แล้วก็รูปทรงที่ช่วยโอบต้นคอให้เรานอนสบายตลอดทั้งคืนนะคะ
และขั้นตอนที่เราจะปรับระดับของหมอนเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือเปิดซิปปลอกหมอนใบนอกนะคะ แล้วก็เปิดซิปปลอกหมอนข้างในนะคะ แล้วเราก็สามารถเอา Memory Foam เนี่ยออกหรือเข้าเพื่อปรับระดับความสูงได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ อันนี้นะคะเราแยกตัว Memory Foam ออกมานะคะ เพราะว่าตอนมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสูงไปเนาะ เราก็เลยปรับระดับให้มันเหมาะกับการนอนที่เราชอบนะคะ เราชอบให้มันแบบเตี้ยลงกว่านี้นิดนึงนะคะ เราก็เลยเอา Memory Foam เนี่ยมาใส่ในถุงอันนี้เก็บไว้นะคะ ซึ่งเขาให้มาดีมากนะทุกคน มันเป็นถุงซิปล็อกนะคะ วันใดวันหนึ่งถ้าอยากเติมก็เอามาเติมได้นะคะ หรือว่าถ้าเติมจนหมดอันนี้แล้วนะคะ เขาก็มีเป็น refill อันนี้มาให้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยเนาะ เขาก็ refill มาให้เราหนึ่งถุงใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ความรู้สึกนะคะ หลังจากที่เราได้ใช้หมอน Cozy Pillow นอนในทุกๆวันเนี่ย คือจะบอกว่ามันสบายมากทุกคน มันสบายแบบมันนุ่มแล้วมันทำให้การนอนของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ คืออย่างที่บอกเรานอนแล้วเราจะชอบตื่นกลางดึกขึ้นมานะคะ มันไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรนะ แต่ว่าพอเราใช้หมอนตัวนี้นะคะ ไอ้ปัญหาการตื่นกลางดึกของเราเนี่ยมันน้อยลงมาก มันเหมือนกับว่าเราได้นอนแล้วมันสบาย มันก็เลยหลับยาวๆเลยนะคะ แล้วสิ่งที่ชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าการที่มันสามารถถอดไอตัว Memory Foam ออกมาปรับระดับได้นะคะ คือเราเนี่ยเป็นคนที่นอนหมอนสูงแล้วจะปวดคอนะ เราก็เลยจะพยายาม ใช้หมอนเตี้ย ซึ่งหมอนที่เตี้ยเนี่ยพอเราซื้อมาใช่ไหมเราใช้ไปนานๆปุ๊บเนี่ยมันจะยิ่งยวบลงมันจะเตี้ยลงนะคะ ตามอายุการใช้งานของเขาเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยคือมันมาก็จะหนาประมาณนึงใช่ไหมแล้วถ้าอย่างเราอะเราชอบให้มันเตี้ยเนี่ยเราก็จะเอา memory foam ออกเอาไว้นะคะ แล้วก็นอนได้แบบอย่างพอดีเลยนะ แล้วถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราอยากให้มันสูงขึ้น เราก็สามารถเอา memory foam เนี่ยกลับมาเติมได้อีกนะคะ ซึ่งเราว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับคนที่แบบเอออยากปรับระดับการนอนของตัวเองนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากนอนหมอนที่มันเตี้ยจัง แต่พอนอนแบบเตี้ยก็อยากไปนอนแบบสูงอะไรเงี้ย คือแบบนี้เนี่ยมันสามารถปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนได้เลยนะคะ มันเป็นข้อดีมากๆของเจ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ไอตัว memory foam ของเขาเนี่ย คือมันมีความแบบนุ่มฟูอะทุกคน การได้นอนอันนี้คือมันแบบมันฟินมาก คืออยากให้ทุกคนมาแบบได้ลองจับนะคะ มันนุ่มมากๆ แล้วการคืนตัวของเขาเนี่ยเด้งอะ่ะ มันจะรองรับสรีระของต้นคอเรานะคะ แล้วก็ทำให้เรานอนได้แบบไม่ปวดคอไม่ปวดหลังเนาะ แล้วก็ลักษณะของผ้าตรงนี้นะ คือจะบอกว่ามันนุ่มมาก เวลาที่นอนไปเนี่ยก็แบบไม่ต้องกลัวว่าเออน่าจะย่นน่าจะเหี่ยวนะคะ แบบตื่นเช้ามาแล้วมันเป็นรอยเนาะ อันเนี้ยไม่เป็นนะคะ และเป็นหมอนที่ไม่ร้อนนะคะ ทุกคน คืออย่างที่รู้กันเวลาที่เราผมยาวใช่ไหม ผมพอเวลาอยู่ตรงคอเนี่ยมันแบบมันน่ารำคาญมาก แล้วถ้าสมมติว่าเรานอนแล้วหมอนมันมันร้อนมันไม่ระบายอากาศอะมันก็จะแบบเป็นเหงื่อเหงื่อที่คอตื่นเช้ามาผมมันจะเป็ดนะคะ อันนี้เนี่ยมันเย็นนะคะ ผมมันจะไม่เป็ดเลยนะคะ เพราะว่าเหงื่อมันไม่ออกนะคะ อันนี้ก็คือชอบมากนะคะ แล้วเวลาที่เรานอนเล่นบนเตียงนะ เราชอบเอาอันนี้มาลองหลังนะคะ ลองคอเวลาที่เราเล่นโทรศัพท์นะ มันไม่ค่อยเมื่อยอะทุกคน คือปกติถ้าเราใช้หมอนอันเดิมของเราอะเราก็จะแบบต้องเอาตุ๊กตาหรือว่าเอาอะไรมาลองอีกขั้นหนึ่งเพื่อให้มันรับกับตรงคอนะคะ แต่ตัวเนี้ยกระชับที่คอมากๆนะคะ มันทำให้เราไม่ต้องไปปรับอะไรเลยนะ ด้วยความที่มันนุ่มแล้วมันก็แบบคืนตัวแบบเนี้ยคือชอบมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าใครนะคะสนใจแบรนด์ Chowa นะคะ อยากจะลองใช้หมอน Cozy Pillow นี้นะคะ ก็สามารถดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ก็เป็นหมอนที่ช่วยทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยดีขึ้นจริงๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำแล้วก็บอกต่อสำหรับคนที่มีปัญหาการนอนเนาะ หรือว่าอยากจะทำให้การนอนของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ หมอน Chowa รุ่น Cozy Pillow ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องไปแล้วค่ะ ครั้งหน้าจะมา Review อะไรอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย